เล่าเรื่องผีตอนวิญญาณเด็ก สวัสดีครับพี่น้องชาว juaik channel ทุกท่าน ครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่ผมอายุสามสิบกว่า ผมได้ไปเจอประสบการณ์หลอนมาครับ ตอนนั้นผมทำงานเป็นเซลล์ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดที่จังหวัดทางภาคเหนือตอนล่าง ผมได้ไปพักรีสอร์ทริมน้ำแห่งหนึ่ง ห้องที่ผมได้พักเป็นห้องเบอร์ตอง อยู่ริมแม่น้ำปิง หน้าห้องเป็นระเบียง ทางเดินเลย ระเบียงไปจะมีศาลไม้ คล้ายศาลาเล็กๆ ด้านล่างมีของเล่นเด็กมากมาย เราก็น่าจะพอเดาออก ว่าต้องมีอะไรเกี่ยวกับเด็กแน่นอน ผมนอนกับเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่ง ตอนกลางวันก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เหตุการณ์ที่เป็นเรื่องหลอนที่จะเล่าให้ฟังมันเกิดขึ้นตอนกลางคืน เราก็ดูทีวีคุยกันปกติจนจะนอนก็ปิดทีวีปิดไฟ ทันทีที่ปิดไฟปุ๊บได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นในห้อง ประตูตู้เสื้อผ้าก็เปิดปิดเอง น้องมันก็เรียกพี่พี่ไอเราก็เป็นพี่กลัวก็กลัวแต่ทำเป็นใจแข็ง บอกน้องไปว่าไม่มีอะไรนอนเถอะ พอดีห้องที่นอนเป็นเตียงเดี่ยวด้วยเลยขยับมานอนเบียดกันกลางเตียงแล้วคุมโปงกัน เสียงเด็ก วิ่งแล้วก็เล่นประตูตู้เสื้อผ้านี่นานอยู่สักพักใหญ่ก็เงียบไป ผมก็นอนหลับไป ที่ยังกล้านอนอยู่เพราะไม่เห็นตัวมาแค่เสียงก็ยังพอทำใจได้อยู่ เช้ามาก็เก็บเสื้อผ้าย้ายโรงแรมเลยไม่คิดกลับไปพักที่นั่นอีกเลย ก็มีไปสอบถามคนแถวนั้นเขาบอก มีเด็กตกน้ำตายที่ด้านหลังรีสอร์ท ตรงใกล้ๆที่ตั้งศาลนั่นแหละ คงเป็นวิญญาณเด็กมาอยู่อาศัยเรื่องแรกก็จบไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่อง ที่สองที่จะเล่าให้ฟังเรื่องในครอบครัวเรื่องในบ้านของผมเองนะครับที่เจอมากับตัวก็คือพี่ชายกลับมาจากทำงานต่างจังหวัดแล้วมีวิญญาณตามกลับมาบ้านด้วย คืนนั้นผมนอนดูทีวีกับพ่อแม่อยู่ประมาณสองทุ่มกว่า พี่ชายกลับมาถึงบ้านก็บอกว่าเป็นอะไรไม่รู้หนักๆที่หัวแล้วก็เข้าไปนอนในห้อง ส่วนผมพ่อแม่ยังนอนดูทีวีกันอยู่ สักพักเหมือนพ่อจะมีเซนส์ว่าแม่มีอะไรผิดปกติ พ่อลุกนั่งแล้วอ่านคาถาเป่าไปที่แม่ทุกๆท่านคงจะทราบนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผม ได้เล่าให้ฟังว่าพ่อผมเรียนวิชาเกี่ยวกับไล่ ภูตผีวิญญาณ มานะครับ แล้วก็ตอนเป่าไปนั้นแม่ร้องกรีดดังมากพ่อถามมาจากไหนวิญญาณที่มาเข้าในร่างแม่ชี้ไปที่ห้องที่พี่ชายผมนอนอยู่ แล้วบอกว่ามากับมันเกาะมันมา พ่อก็ถามอีกว่ามาทำไม วิญญาณมันก็ไม่ตอบแม้แต่ร้องกรีดกรีด แล้วก็บอกแต่ว่ามากับมันมากับมันกอดที่หัวมันมา สุดท้าย พ่อก็ท่องคาถาแล้วก็ไล่ให้วิญญาณออกไป แล้วก็เรียกแม่แม่ก็เหมือนคนนอนหลับเพิ่งตื่น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีอะไร ตอนที่แม่ร้องกรีดพี่ชายมันก็ออกมาดูด้วย มันก็บอกไม่น่า ไม่น่ามันหนักหัวมาตลอดทางจากหัวหินจนกลับมาถึงบ้าน ยังโชคดีที่ขับรถกลับมาถึงบ้านได้ พี่ชายเล่าให้ฟังว่าห้องที่เป็นที่นอนห้องที่ไปนอนเป็นคอนโดมีผู้หญิงถูกฆ่าตายในห้อง เป็นห้องของบริษัทที่พี่ชายทำงานอยู่ ปกติไม่ค่อยมีใครกล้าไปนอนแต่พี่ชายมันไม่กลัวเลยไปนอน ที่วิญญาณมันไม่เข้าร่างพี่ชายอาจเพราะ เขาเป็นคนจิตแข็งแต่แม่นี่เป็นคนจิตอ่อน พวกวิญญาณมันก็เลยเข้าง่าย และนี่ก็เป็นประสบการณ์หลอนที่ผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนจบคลิปฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง juaik Channel ด้วยนะครับ